สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการสร้างภาพ PNG ผ่านแอปพลิเคชัน PicsArt นะครับ ก่อนอื่นจะต้องมารู้จักก่อนว่าทำไมเราจะต้องใช้ภาพ PNG เอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะสำหรับผู้ที่ใช้ประโยชน์ในการสร้างคลิปวิดีโอนะในการนำเสนอภาพนิ่ง เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ภาพประกอบ ฉะนั้นแล้วในการใช้ภาพประกอบนะครับสิ่งที่เราจำเป็นคือภาพ PNG ที่มีพื้นหลังโปร่งใส เพื่อนำภาพที่เราต้องการเนี่ยมาประกอบกับฉากหรือประกอบกับ ภาพนิ่งที่เราต้องการ บางครั้งเราไปหาใน Google ไม่มีตามความต้องการของเรา หาแล้วไม่เจอนะครับ เราตัดปัญหาข้อนี้ไปได้เลย นั่นก็คือการเข้ามาสร้างในแอปพลิเคชัน PicsArt ด้วยมือเราเอง เพียง สาม นาทีทำให้ท่านเนี่ยสามารถนะครับสร้างภาพ PNG ได้ตามความต้องการได้เลย เทคนิคดีๆแบบนี้ ทำกันยังไงนั้นมาติดตามกันเลยครับ มาชมขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน PicsArt กันเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ใช้โทรศัพท์ iOS ให้ท่านเข้ามาที่ App Store และสำหรับคนที่ใช้ Android ก็เข้าไปที่ Play Store สำหรับเครื่องผมนะครับเป็น iOS ก็จะเข้าไปที่ App Store คลิก App Store แล้วพิมพ์คำว่า PicsArt P I C นะครับก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ อยู่นี่ครับ PicsArt P I C S A R T ก็คลิกไปเลย นะครับ แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลด รอสักครู่ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วท่านกดเปิด ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ เราจะล็อกอินด้วย Facebook นะครับ ไม่ต้องคลิกสร้างบัญชีนะครับ ให้เรา เข้าไปที่ Facebook ล็อกอินดำเนินการต่อ นะครับดำเนินการในชื่อของเรา แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าเกิดมาขึ้นมาในหน้านี้ให้เราทำการคลิกเครื่องหมายกากบาท ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าฟังก์ชันของ PicsArt ให้เราเลื่อนนะครับดูภาพดูฟังก์ชันของเขาไปเลย ตรงนี้ เราจะทำภาพ PNG ให้เราติ๊ก คำว่าพื้นหลังแบบ ภาพสีตรงตารางหมากรุก คลิกเครื่องหมายกากบาทลบโฆษณาทิ้ง หลังจากนั้นเราจะเข้ามาอยู่ในหน้าของตารางหมากรุกหรือภาพ PNG เราต้องการภาพที่เรา จะนำไปใช้ สังเกตที่ไอคอนด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำว่าสติกเกอร์ ให้เราติ๊กคำว่าสติกเกอร์ ก็จะมีภาพต่างๆนะครับที่เราสามารถนำไปประกอบนะครับเป็นภาพ PNG ได้ สมมติกรณีนะครับหน้าแรกไม่มีสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราอยากจะได้ภาพที่เราต้องการให้เราคลิก ค้นหา สมมติ ผมต้องการ พิมพ์คำว่าโทรศัพท์ ผมต้องการโทรศัพท์ผมพิมพ์คำว่าโทรศัพท์ คลิกค้นหานะครับโทรศัพท์ก็จะขึ้นมา ให้เราดูนะครับว่าเราต้องการนะครับโทรศัพท์แบบไหนรุ่นไหนนะครับหรือเราจะคลิกตามรุ่นก็ได้ สมมติผมต้องการภาพที่มีมือถือโทรศัพท์เพื่อนำไปประกอบในภาพในคลิปวิดีโอของเราเราก็จะใช้ภาพนี้นะเป็นภาพ PNG เห็นไหมครับ หลังจากนั้นให้เราติ๊กคำว่านำไปใช้ ติ๊กอัปโหลด ภาพนี้นะครับถูก บันทึกลงในเครื่องโทรศัพท์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นให้เรากลับไปที่ในอัลบั้มของเรา มาดูว่าภาพเมื่อกี้มีแล้วหรือยังนะอยู่นี่นะมาแล้วนะครับนี่คือภาพ PNG ที่เราจะสามารถนำไป ใช้ประกอบภาพหรือคลิปวิดีโอของเราได้ นะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้ทุกท่านแชร์เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของการใช้เทคนิคในการแต่งคลิปวิดีโอและตัดต่อภาพ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ